อุ๊ย เฮ้ย มันหลุด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หญิงจากช่อง BUNNY YING นะคะ วันนี้หญิงจะมารีวิวปืนฉีดน้ำจาก7-Eleven ค่ะ นี่ แต่นี่คือปืนฉีดน้ำที่หญิงซื้อมาจาก7-Eleven นะคะ เป็นลายโดเรมอนแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นปืนฉีดน้ำอันเล็กนะคะ เฮ้ย มันหลุด พังหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ใส่ยังไง โอ้ยยังไม่ได้รีวิวเลยหลุดไปแล้ว โอ้ นี่แต่มันประกอบได้นะคะ นี่ ตอนแรกคิดว่ามันจะพังซะแล้วนะ มันหลุดเมื่อกี้ เดี๋ยวหญิงจะให้ดูหน้าตาของเขาก่อนนะคะ นี่ อันนี้ก็คือด้านหน้าของเขาก็จะเป็นหน้าโดเรมอนแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากดู นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นด้านล่าง ก็จะมี ที่กดฉีดน้ำอยู่ด้านนี้นะคะ ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็จุกใส่น้ำอยู่ด้านบนแบบนี้ อันนี้น้ำหญิงคิดว่ามันก็น่าจะอยู่เต็มหัวโดเรมอนอันนี้เลยนะคะ ส่วนด้านมือจับนะคะ ก็จะเป็นกระดิ่งของโดเรมอนค่ะ เป็นสีเหลืองแบบนี้ น่ารักมากเลย แล้วก็แบบมันอันเล็กๆกระทัดรัดมากอ่ะ แล้วหญิงจะแกะให้ดูนะคะ ว่าน้ำมันจะนี่ เนี่ยนะคะ น้ำมันก็น่าจะไปบรรจุอยู่ในบนหัวโดเรมอนแบบนี้นะคะ น่าจะอยู่ในนี้แหละ ตอนแรกอะเมื่อกี้ที่แกะมาแล้วมันหลุดอะคือตกใจมาก คิดว่ามันจะพังแล้วอะ โอ้ยแต่พอแกะออกมาแล้วมันเหลือแต่ไส้แบบนี้ก็ เป็นปืนอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาประกอบไว้แบบเดิมนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวหญิงนะคะจะไปเติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองฉีดกันนะคะว่ามันจะฉีดได้แรงแค่ไหนนะคะ ไปกันเลยไปเติมน้ำกัน เดี๋ยวเราจะมาลองฉีดกันนะคะ ว่าปืนฉีดน้ำโดเรมอนอันนี้นะคะ เขาจะฉีดได้แรงแล้วก็ไกลแค่ไหนนะคะ นี่ออกมาแล้ว น้ำเขาก็ประมาณนี้นะคะ ความแรงของปืนฉีดน้ำโดเรมอนอันนี้นะคะ ตอนแรกอะหญิงคิดว่าน้ำอะมันจะอยู่ในหัวโดเรมอนนะคะ ไม่ใช่นะคะ มันจะอยู่แค่ตรงตัวปืนอันนี้แค่นั้นนะคะ เวลาเราเติมน้ำนะคะ เราก็แค่เปิดจุกด้านนี้ น้ำมันก็จะอยู่ในตัวของด้ามปืนนะคะ แล้วก็ในเซเว่นนะคะ มันไม่ได้มีแต่ลายโดเรมอนแบบนี้เท่านั้นนะคะ มันจะมีลายลาลิคูมะนะคะ แล้วก็เป็นลายคิตตี้ แต่ว่ามันจะเป็นทรงแบบเดียวกันเลยค่ะ แบบนี้ ก็ไว้เล่นแบบ สนุกสนุกกับเพื่อนได้ ไว้เล่นกับเด็กอะไรแบบนี้เนาะ นี่ สาวกโดเรมอนนะคะ ก็ต้องไปซื้อมาเลยอันเนี้ย นี่ก็ฉีดไปตั้งนานแล้วนะคะ น้ำก็ยังไม่หมดเลยนะ ถ้ามันไปอยู่ในหัวโดเรมอนอันเนี้ยได้อะมันจะดีมากเลยอะ มันก็จะได้เพิ่มจำนวนน้ำเพิ่มไปอีกเนาะ น้ำจะหมดแล้วนี่ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อมากันได้นะคะ ที่ 7-Eleven เลย ตอนนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หญิงฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์หญิงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วหญิงจะมารีวิวของเล่นน่ารักน่ารักแล้วก็ของกินอร่อยๆเพื่อนๆอีกนะคะ ไว้เจอกันค่ะ